สวัสดีครับพี่พีทครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่อง ติ่งแม่โจ้63ทุกท่านนะครับ
ครับ
ครับผม
แล้วก็อย่าลืมไปเยี่ยมชมช่องพิระดาชาแนลด้วยนะครับของอาจารย์พีทนะครับ
ครับผม ครับ ขอบพระคุณครับ
ผักหวานป่าทำไมมันอลังการขนาดนี้ครับใบมัน <laughs> ครับ
<laughs> ดูใบ
อันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับนี่
เป็นพันธุ์ยอดเหลืองครับ เป็นพันธุ์ยอดเหลือง อันนี้สั่งกิ่งตอนมาจาก สระบุรีนะครับ เป็น
อ๋อ
แหล่งอยู่ที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับ
งั้นคลิปนี้คนที่จะได้ประโยชน์สูงสุดก็คือคนที่สนใจปลูกกิ่งตอนนะครับใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม
ทำยังไงให้งามขนาดนี้ครับ
ก็มีเทคนิคอยู่เทคนิคแรกนะครับ ตอนที่เราปลูกเนี่ย เราก็ ไม่ลืมนะครับ ในเรื่องของ หลักนะครับ ที่จะนำมา ปักนะครับ ผมแนะนำให้ใช้เหล็กนะครับนะ
อ๋อ
ดูตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวนะครับ อ๋อตัวพยุงต้นนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต้องใช้เหล็กเลยเนาะ
ครับ ถ้าใช้ไม้เนี่ยก็คือว่าเวลาเราปลูกไปนานๆ คือ ลักษณะการพักตัวของผักหวานป่านะครับ มันจะใช้เวลาอยู่นานนะครับ จาก ตอนที่ก่อนที่จะกิ่งมันจะแข็งแรงนะครับ มันอาจจะใช้เวลาเป็นปี2ปีนะครับ
อืม
ทีนี้ถ้าเราใช้หลักที่เป็นไม้เนาะ
ครับ
มันก็จะอาจจะเกิดปลวกเกิดอะไรกินนะครับ มันทำให้เกิดในช่วงที่มัน ยังไม่แข็งแรงเนี่ย ถ้าเกิดมีลมมีอะไรมา มันอาจจะกิ่งไอ้รากมันอาจจะขาดได้
ครับผม
ครับ ตรงเนี้ยมันจะทำให้การเจริญเติบโตหยุดชะงัก หรืออาจจะทำให้มันตายไปเลยก็ได้ครับผม
แสดงว่าที่สำคัญก็คือต้อง ไม่ให้ต้นคอนแคนว่ากันเถอะ
ใช่ครับก็
ยึดให้แน่นนะ
ใช่ครับ ตรงนี้ แล้วก็เทคนิคที่2ก็คือการปลูก พืชพี่เลี้ยง
ครับ
นะครับอย่างตัวนี้ผมจะใช้แคนะครับ ต้นแค นี่นะครับ
อ๋อมันแคร์เธอเหลือเกิน
<laughs>
<laughs>
ใช้แคนะครับปลูก
ต้นแคร์
ครับผมนี่นะครับ
มันต้องอยู่ด้วยกันไปตลอดไหมครับเพราะแคร์มันก็มีอายุของมัน30 ปีหรือเปล่า
ใช่ครับ แล้วก็ผมจะปลูก
ก็
พืชพี่เลี้ยงเนี่ยผมจะปลูกอยู่2 step นะครับ step แรกผมจะปลูกแคผมเรียกว่า พืชพี่เลี้ยง แล้วก็ปลูกอีกอย่างหนึ่งก็คือต้นมะขามเทศ ตัวนี้ผมจะเรียกว่าปู่ย่าเลี้ยงครับ
อ๋อต้นแคร์หมดอายุไปตัวนี้ก็จะอยู่ด้วยไปต่อไป
ใช่ครับตัวนี้ก็จะปลูกห่างๆนะครับ ประมาณสัก6 คูณ 6หรือ8 คูณ 8 เมตรนะครับ
ครับ
เพราะว่านี่เห็นไหม ตอน น้องติ่งมารอบแรกเนี่ยมันจะไม่โตขนาดนี้
โอ้ตอนนั้นก็
นะครับ
ทั้งผักหวานก็เหมือนว่าจะไม่รอดแล้ว
ใช่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยพอมารุ่นนี้เริ่มโตเห็นไหมยอด ผมว่าเป็น อย่าว่าคืบเลยครับเป็นศอกเลยดีกว่าดูดิ
ครับ ตอนนั้นผมมาอยู่สูงประมาณนี้นะครับที่จะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะครับ
ครับเหลืองๆ
ครับ
นะครับ เทคนิคที่3นะครับก็คือในเรื่องของการใส่ปุ๋ย อินทรีย์ปุ๋ยคอกนะครับ
ทำไมต้องเป็นอินทรีย์ครับ
ก็คือว่าลักษณะดินตรงเนี้ยเป็นดินที่ไม่ค่อยจะสมบูรณ์มากนักนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับอย่างเนี้ยผมจะใส่ปุ๋ยคอกนะครับ นี่นะครับ อัดไปรอบๆแล้วก็ล่อรากเขาออกมานะครับ
ครับอ๋อถ้าเอาไปใกล้ๆไม่ดี
ไม่ค่อยดีครับผมก็อยากแนะนำว่าให้ใส่อย่างน้อยก็1คืบนะครับประมาณ1ฟุตออกมาเงี้ยเพราะว่าการใส่ที่ไปโปะแถวๆโคนเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิด ราเกิดอะไรได้
อ๋อ
นะครับ
ครับครับ
แล้วก็ไปอาจจะไปทำให้รากมันเน่ามันอะไรได้แต่ว่า เราเน้นก็คือบำรุงรอบนอกนะครับแล้วก็ให้เขา
ครับ
รากเขาล่อออกมาข้างนอกนะครับจะทำให้การเจริญเติบโตรวดเร็วนะครับเป็นการบำรุงดินทำให้ดินหลวม แล้วก็ปรับค่า pH ปลดปล่อยแร่ธาตุได้ดีนะครับ เทคนิคที่4ก็คือในเรื่องของน้ำนะครับเราก็ควรที่จะ สม่ำเสมอเน้นความสม่ำเสมอนะครับ
ถี่เท่าไหร่ครับความถี่
โดยปกติผมจะลดก็คือ เกือบทุกวันนะครับเพราะว่าพื้นที่ ของเราเนี่ยมันจะค่อนข้างแห้งแล้งนะครับความชื้นสัมผัสน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลดแต่ไม่ต้องลดเยอะอย่างผมนี่จะเดิน น้ำก็ประมาณสัก10 ถึง 15 นาทีไม่เกินนี้ต่อวัน
วันละครั้งตอนเช้า
ใช่ครับ
ครับผม
เนี่ยช่วงประมาณสัก 7-8 โมงเนี่ยครับ เนี่ยทุกต้นเลยนะครับก็กำลัง เนี่ย กำลังออกดอกกำลังแทงยอดกำลังเติบโตนะครับ
ครับผม เดี๋ยวผมก็จะใส่ลิงก์ช่องอาจารย์พีทไว้ที่คำอธิบายนะครับ เผื่อ
ครับผม
เพื่อนๆอยากจะมาสนใจในเชิงลึกกว่านี้นะครับ
ครับยินดีครับผม
ขอบคุณ อาจารย์พีทมากนะครับที่ให้ความรู้นะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับลาทุกท่านครับสวัสดีครับ